2 2 3นั่นมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วตุ๊กแก
สี่
4
นี่ไง
FC
ห้า
5
หก
6
6
เจ็ด
7
แปด เก้า 10
10
11
11
หยุด
12 เกิน
12 3
13
14
14
14
หือ
14
โอ้โ
ผมบ่เคยห้อง
บ่
หตุ๊กแก
ปานนี้
เคยห้องหลายปานนี้
ร้อง 14 ครั้ง
ตุ๊กแกร้อง14ครั้ง
แต่ถ้ามันร้อง11อ่ะมันจะออก 70 จำได้เลย
แต่
เออ
มันร้อง14ครั้ง
เออไม่เคยร้องนานขนาดนี้
ว่า 14นี่สถิติเขาเคยมีเลขหนึ่งหลักแสนออกครั้งหนึ่งอยู่นะ แล้วก็30แล้วก็นี่จะให้ดูเดี๋ยว
แกออก
ตุ๊กแกไม่เคยร้องนานขนาดนี้นะ
14อ่ะ
สังเกตดูนะ03เขาจะออกสองครั้งหนึ่งหลักแสนแล้วก็ดูนี่อะไร714
714มีอยู่
714
ประเด็นตุ๊กแกร้องนะครับ14ครั้งเมื่อกี้นะครับผม
นี่นะครับตัวนี้ก็มีหวังอยู่นะเพราะอยู่ในเซตกลุ่มเลขเขาอยู่
นะ ใช่ครับ
1 3 4 7 6นี่อยู่กลุ่มเขาอะจะอยู่นี้ได้ไหมนี่
นี่ไง เห็นเนาะ
ถ้าเกิดมันย้อนเอา4173ปั๊บตัวนี้ออก03ปั๊บก็ต่อไปตรงนี้ได้ไหมนี่ได้เห็นไหม
อืม
714ได้ไหมได้417ได้ไหมได้
อืม
ถ้าออกถ้าศูนย์ไม่มาปราบเซียนนะศูนย์มาเข้าประกบก็ไป ถ้าศูนย์เข้ามาประกบก็มันไม่ยากเห็นไหมนี่
ครับแยกแยะนะครับตุ๊กแกร้องเมื่อกี้
7 714
ถ้าศูนย์เข้ามาประกบก็ไม่มีอะไรนี่ก็740 704ได้นะเห็นไหม มันเชื่อมโยงกันหมดนี่ คือเป็นเลขเซตเดียวกันหางเดียวกันเลย740 470ก็เลขพศเจ้ารัชกาลที่9องค์เก่า ที่คนฝันเห็นเยอะๆอายุ89
เอาละครับผม
ก็
จับได้ไหม ฮะ เออมันขู่ด้วยขู่ด้วย ขู่ด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็ คนที่ไม่กลัวตุ๊กแกเลยนะครับจะจับให้ผมดูแล้วเดี๋ยวผมขอข้างในก่อนเอาเลย จับไหม จับสิ อู้ตัวใหญ่มากอะ
จับไม่ได้เหรอ
ฮะ จับสิ เนี่ยในมุมเนี่ย
เดี๋ยวกระโดดใส่คอมัน
เฮ้ยเห็นไหม เจอไหม
นี่อยู่ตรงนี้
ไหน จับให้ผมซิลองจับสิ
มันจับได้ก็ดีดิ
ฮะ จับเลย
มันไม่อยู่ให้จับลูก
คุบ เอามือคุบเลย จริงๆ ผมเอาไปเลี้ยงได้ไหม
เลยออก
ตุ๊กแกไม่เคยร้องนานขนาดนี้นะ
14 อ่ะ
สังเกตดูนะ03เขาจะออก2ครั้ง1หลักแสนแล้วก็ดูนี่อะไร714
714มีอยู่ อ๋อประเด็นตุ๊กแกร้อนนะครับ14ครั้งเมื่อกี้นะครับผม
714
นี่นะครับตัวนี้ก็มีหวังอยู่นะเพราะอยู่ในเซตกลุ่มเลขเขาอยู่
นะ ใช่ครับ
1 3 4 7 6นี่อยู่กลุ่มเขาอะจะอยู่นี้ชุดนี้เขาจะออกวนอยู่แถวนี้
นี่ไง ใช่ครับ แหมผมว่ามองเห็นกรอบแล้วล่ะ
มันได้ไหมนี่
เห็นเนาะ
ถ้าเกิดมันย้อนเอา4173ปั๊บตัวนี้ออก03ปั๊บก็ต่อไปตรงนี้ได้ไหมนี่ได้เห็นไหม
อืม
714ได้ไหมได้417ได้ไหมได้อยู่ตรงนี้
นอ
มันเลขไง อันนี้ออก134ตัวนี้ออก331ตัวนี้ออก647นะจำได้หมดแล้วตัวนี้ออก 303ทะเบียนรถแอดก็อยู่ตรงนี้ละถ้าเกิด
ครับ ครับ 832
438 038 538เอาหมดให้ตก8อยู่ตรงนี้38คือมันคำคงเขาเป็นไปได้นะ แล้วที่แอดว่า ฝันเห็นทีไรออก88ทุกทีก็ถ้าสมมติว่า หลักหน่วยมาตกที่3ถ้าไปใช้8ตัวเก่า เห็นไหม388
แม่นแล้ว
388 488
จัดไปโหลด
988คือได้นี่ช่วงนี้เขาจะเป็นตัวเมนเขาอ่ะ
แม่น ใช่
นี่คือทางที่แต่ว่า ทั้งนี้และทั้งนั้นว่าจะ ตีกรอบตรงไหนเดี๋ยวเขาว่ากันอีก <laughs> จะมีไฮไลท์อีกอยู่เดี๋ยวขอเวลาสักหน่อยเพราะตอนนี้สำคัญที่ กระดาษ2แผ่นตรงนี้ก็ได้3ตัวตรงนี้ก็ได้3ตัวแล้วเราจะเอาจุดไหนไฮไลท์มันอยู่ที่แต่ละจุดเขาบอก3ตัวหมดนะ จุดนี้ก็บอก3ตัวกี่งวดแล้วนี่ รู้จักหลายงวดแล้วนี่603 307อันนี้บอก2ตัว38 2ตัว422 3ตัว270 3ตัว787 3ตัวแล้วงวดนี้เขาจะบอก3ตัวไหมตรงนี้ ตัวนี้รู้สึกจะบอก3ตัวมาตลอดถ้า1หลักแสน นี่สไตล์ปัจจุบันอันนี้สไตล์1หลักแสนจะมี2สไตล์ตอนนี้ เอา2จุดมารวมกันให้ได้ว่าคืออะไรนี่ก็จบอ่ะ ต้องมีตัวช่วยอีกนะ
เดี๋ยวก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยว ถ้าคนเราจะถูกมันก็ต้องมีตัวช่วยนะ
มันก็ถูกอ่ะ
มันต้องมีตัวช่วยแล้วทีนี้พอ เรารู้2ตัวแล้วก็จับ3ตัวง่ายขึ้นก็อยู่ประมาณนี้
ผมให้สัก10คำถามครับวันนี้คนที่มาทันครับแบบไลฟ์สด
เล่นศูนย์ระวังจะศูนย์โอ้คนเราจะมาจอบร้อยมีโชคมันเป็นไปได้ยากมันต้องมีบุญมันมีอะไรด้วยมีกุศลด้วย นะครับก็ นะครับก็พยายามสร้างสรรค์กันเนาะให้เป็นสิ่งดีๆนะเราก็ทำเพื่อประชาชนเนาะช่วงนี้โควิดลำบากมาก
ฟังแต่เสียงลุงป๋องกับพ่อแหละครับผมไม่ต้องซี่นิ้วซี่ไม้หรอกครับ
คือทุกอย่างเราคือพยายามเน้นให้มีสาระนะ
อืม
คือไม่ใช้มโนคือไอ้คนที่พูดมาลอยๆคือมโนนะ
แน่น
คือไม่รู้จริงหรืออะไรไม่รู้หรือเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้ยังไงนะ
ใช่
เขาเรียกว่าการมโนนี่ทุกอย่างคือหลักฐานเราพยายามค้นคว้า
นะ
กันนี้ไม่อยากจะพูดหรอกเรื่องแบบนี้ผมก็ รู้เท่าที่ผมรู้ว่าโม้ได้ผมก็จะโม้ไปงั้นละ ใครชอบ
ประเด็นเด็ดนิดนิด
ใครชอบฟังก็ฟังนะครับ
ประเด็นเด็ดนิดนิดอ่ะ
เราพยายามให้พรตัวเองยังไงมันก็เจริญรุ่งเรือง
ก็กินข้าวแซ่บครับ ต้องเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดต้องเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อครับ
จากที่เราไม่รู้อะไรเราจะให้ตัวเลขมันถูกอ่ะถามว่ายากไหมยากมากนะ
มันก็ต้องมีแนวทาง
คือแนวทางของใครของมัน
ใช่
step ใคร step มัน
เหมือนคนชอบไม่เหมือนกัน
ถามว่า แต่แนวทางของผมนี่ส่วนมากจะไม่เท่าไหร่หรอก นะ
อืม
แต่อาศัยลูกฟุก
แถไปเรื่อยๆ
พยายามแถไปเรื่อยอาศัยลูกฟุก
หมูจ้า
คือตอนนี้ถ้ามาดูฐานที่เขาต่อ จบที่นี้ก็ ตัวสุด
เอาใหม่ค่ะสัญญาณขาดค่ะเบอร์โทรใหม่ค่ะ
อ๋อ
08
4
อยู่ไหนเนาะ
084
831
831
7268
7268จดไว้ก่อนนะคะช่วงนี้ลุงป๋องไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ครับก็ไม่รู้จดไว้เมื่อวานก็ลืมแล้ว
ไหนเบอร์โทร อีไปไหนเบอร์โทรบึ้มบั้มอยู่
เขียนไว้อยู่นะคะเมื่อวาน
ไม่จะได้จด
จดไว้เลยนะคะ
ใจสั่งซื้อลอตเตอรี่
ใหม่
สตอรี่
นะครับ
มีปัญหาเรื่องหวยนะครับโทรหา
ครับผมโทรปรึกษาได้
โทรปรึกษา
โทรปรึกษาได้
ปิดทำการประมาณ1 ทุ่มนะครับ
โอ้6 โมงพอแล้ว
โอ้6 โมงแล้วกัน
6 โมง
นะ
ถ้าไม่งั้นก็จะวุ่นนะนั่งคิดเลขต่อ
วุ่น
นั่งคิดเลขนะคะ
คือคำนวณให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านนี้แหละ
คำนวณฟรีนะครับ
โอเคค่ะสแคปไว้นะจ๊ะ
แจกฟรีนะครับถูกไม่ถูกก็โม้อย่างนี้ล่ะ
ชัดไหมจ๊ะชัดไหม
งวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าโม้ใหม่
โอเคชัดแล้วค่ะ
ตั้งแต่ผม <coughs> บอกเรื่อง88ไปนี่หายหมดเลย
<laughs>
หมดเลย88
ลอตเตอรี่ก็ไม่มีเพราะว่ามันประวัติมันเคยมีหวยออก787แล้วมาออก388ประวัติเคยมี
ถูกต้องครับ
โอ้
ครับ
ใช่ไหมเนาะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
น่าจะใช่คุณสุภาพร
นะแล้วโทรศัพท์เสียไปใส่
จะถามว่ามันเคยออก88แต่ผมฝันอย่างเงี้ยมันชอบออกนะท่านนะที่สมบูรณ์หาไว้นะ 88นะ
โอ้รับไม่ทันก็จะหาโทรศัพท์
โอ้รับไม่ทัน
ปีหนึ่งผมจะฝันครั้งหนึ่ง
โทรเช็คหรือเปล่าโทรสองหลายสายแล้วก็
น่าจะใช่
แล้วผมก็ได้88อ่ะ2ตัวหลายใบเลย
พอดีโอ้ซื้อ330พอดีมีสิทธิ์
ใครบอกว่ายังไงก็ช่างผมไม่สนหรอก
เชียร์ศูนย์
เพราะว่าคือผมดูลักษณะหวยออก100 3 3 4 4 100 935ทุกครั้งมันจะออกศูนย์ แล้วก็ครั้งล่าสุดก็100 994ก็มาออกศูนย์อีก
ลงเบิ้ล
ต้องเชียร์ศูนย์นะ
ลงเบิ้ล
ลองทับดูดิ
ลงศูนย์ลงศูนย์
อ่ะลองรับดูสิ
ลงศูนย์ลงศูนย์ลงเบิ้ลลงเบิ้ล
ไงล่ะเขารับตรงไหนล่ะ
ข้างบนลูดลงมา
แล้วก็มาลงเบิ้ล
ฮัลโหลจ้า
สวัสดีค่ะลุงป๋อง
จ้าว่ากำลังไลฟ์สดอยู่
อ๋ออยากดูค่ะก็เลยโทรมาจดเบอร์โทรมาหาลุงป๋องอะค่ะ
โอ้จ้าว่ายังไงจ้า
จะว่าฝันว่า
เอา
วันโกนนะคะ
จ้า
จะเห็นเป็นตัวเลข404แล้วความคิดของนี่มันไม่ได้ซื้อนั่งร้องไห้ใหญ่เลยค่ะดีไหมคะ
อืม ในฝันเหรอ
จ้ะในฝันค่ะ
โอ้มันก็เข้าเป้าอยู่นะ
เห็นชัดมากแล้วหนูอะนั่งร้องไห้ทำไมไม่ซื้อเลขนี้วะหนูฝันว่าถูกล่างถูกบนเลยอะ
อ๋อ ฝันว่าหวยออก404ใช่ไหม
พระพิฆเนศตีเป็นเลขอะไรครับ
ใช่แล้วก็นั่งร้องไห้ว่าทำไมเราไม่ซื้อทำไมเราไม่
เก้า
เลข 9ครับ
ซื้อนั่งร้องไห้
เออก็ในถ้าในฝันเราก็จะ อะไรเขาเรียกว่า
ใช่
กลับเป็นจริงเราจะถูกจ้ะ
แล้ ว จ้ะแล้วนิ่มก็ตื่นมานั่งร้องไห้อยู่แบบเสียดายอ้าวนี่มันฝันนะอะไรเงี้ย
เออ งวดนี้ก็ถูกจ้ะจัดไปเลยจ้ะ 440เลขสามหาง
โอ้
จัดเงิน
004
ใช่
จะตอบคำถาม
ลูกเห็นตัวเลขชัดมากเลยนะคะลูกบอกนั่งร้องไห้อยู่
ใบโทษ
เออเอาเอา
ว่าทำไมไม่ซื้อ
ใบโทษ
ว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยู่ใน
ใบโทษครับ
จ้าโอเคจ้าโอเคจ้า
เออจ้าขอบคุณนะคะ
พี่น้องเบิด
มีกองหนุนมาแล้วเห็นไหม
กองหนุน
ไม่รอดหรอก
นี่เราจะเอาเราเสริมทัพด้วยกองหนุนนะเขาเรียกว่า six sense
เขาเรียกว่าการส่งสัญญาณ
ใช่ครับ ฝันว่าพี่
เราจะไม่เหมือนเจ้าอื่นเราจะวาง step ไว้แล้วก็ให้ FC ฝันแล้วตีกลับ
อัดเข้ามา
แล้วก็ค่อยมา
มันหมุน
วินิจฉัย
มันหาย
ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ร่วมกัน นี่ของแบบนี้ใครจะไปรู้เนาะ
หลังจากแนวทางการวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาผลักดันตัวเลขด้วยความฝันของ FC หรือว่าตัวท่านเองใช่
ก็ดันรวมกันดันรวมกัน
พอหลังจากดันเสร็จเราก็จะมาตบและสรุปตัวเลขอีกที
ก็เราก็จะวางโป๊ะไปที่40ก็ได้
ถูกครับนี่
หรือ
ปากปลาช่อน
ครับอ่ะ
70นะ
ตอบนี่เป็นยังไง
ฝันว่าเห็นพระพิฆเนศเป็นเลขอะไรเนาะเห็นเขาถามหลายรอบ
ที่คะแนนเลข 9
9ครับ
อ๋อทะเบียนรถ6304เอาแล้วมีแต่เข้าศูนย์แล้วตอนนี้หลักศูนย์เริ่ม มาทีๆเลยนะตอนนี้
พากันซื้อไว้เบิดตั้งแต่ต้นมา
ตรงกับ เลขกุญแจรถทีๆเดี๋ยวจะไปนอนฝัน คุณกนกวัน
โปรดก็ลอง
เลข 00จ้านะเห็นไหม
สวัสดีครับคุณกรวรรณครับ
อย่างน้อยให้ศูนย์มาตัวหนึ่งก็รอดแล้วมั้ง แต่ส่วนมากอาจารย์จะดับนะ ไม่ค่อยมีคนให้ศูนย์หรือเปล่า
ปลาช่อนเยอะฝันว่า
ดับ ใช่ไหม
ศูนย์ก็มีของลุงใจพูดได้อยู่
อ๋อก็โอเคได้คู่
ตัวดีของแกตัวดีคือของลุงใจคือตัวดี
ก็อยู่ใกล้กันโอเคนะหรือว่า คู่สร้างคู่สมกับผมอยู่
ไปด้วยกัน
เลขมาคล้ายๆกัน
ตัวดีกำลังตีคู่กันเลย
ที่คู่กันตลอด
ใช่ครับ
เลขกลุ่มเดียวกันฝันว่าถูกเลขบน500แต่ไม่รู้จักเลขเอาก็500 นั่นแหละ
มาแล้วอาจารย์ป๋อง
เนี่ยเรามาย้ำมาแล้วสงสัยจะมีถือว่าดวงดีน่าจะได้นะคุณกรวรรณนะงวดนี้
พี่น้องโทรมา
<laughs> น่าจะได้งวดนี้ละ ฮัลโหลครับผม เอาขึ้น
ฮัลโหล
จ้าว่า
ใช่ลุงป๋องไหมจ๊ะ
100% จ้า ว่า
ขอถามหน่อยค่ะว่าฝันจับปลานี่ตีอะไรคะ
จ้า โอ้จับปลาก็เป็นเรื่องง่ายละมั้ง
78
แปลฝันสด
7858แค่นั้นน่ะ กี่ตัวก็นับเอาจ้ะประมาณนั้นจ้ะ
อ๋อจับสองมือเลยจ้ะ
จับสองมือก็258ก็ว่าไป
ไม่งั้นก็จะมีโชค
278 758ก็ไม่งั้นก็มีโชคไม่งั้นเขาก็เอาเงินมาใช้หนี้เรา
แล้ว
788
มันอยู่ประมาณนี้
แล้วฝันว่าที่เป็นตัวละคะ
ก็มีโชคจ้ะอันนี้มีโชคเลย คิดอะไรไว้จะสมดังตั้งใจจ้ะ
นะคะ ติดตามมาตลอดเลยค่ะ
จะตามก็
นั่งดูอยู่เนี่ย
ครับพยายาม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากจ้ะโอเคเนาะ
จ้าจ้านั่งดูทุกวันนะจ้า
จ้าจ้าคลายเครียดจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ทำไมจะไปเป็นรายการวิทยุชุมชนแล้ว
อ๋อ วิทยุชุมชนตอบสดๆ
ตอบสดๆแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราตอบไม่หมดก็เสียแล้ว 670โอ้ผมยังไม่ได้เลยเลขพบ
ไปใจ
เลขรถผมยังไม่มีสักใบเลย
แล้วรับแค่สองสายพอเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ทีนี้เราตอบมากันมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ
เราไม่ได้เอาแผงลอตเตอรี่มากาง
นั้นสายเข้าบ่ลุงป๋อง
เออเราไม่ได้ถ่าย เราไม่ได้ตาใส่บอกปุ๊บ
ขอบอกเป็นเลข
คอมเมนตาสายแล้วบ่ลุงป๋อง
อีหยังเนาะเนี่ยวันหนึ่งปึกปึก
803
เขาว่าเรื่องอย่างวัน 4030บ่
30 30จ้ะ
โอ้มาแม่นแล้วบ่แม่นแล้วบ่ว่าคอมเมนต์บ่อยเศร้าแล้วเนาะวันนี้
ได้มีบ่นอนในแผงเอามากาง
40เขามาหมดแล้ว เนาะโอ้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
30ลุงป๋อง
7,000กับ000เนาะลุงป๋อง
อืม
อาจจะตอบได้ไม่หมด
ตอบได้ไม่หมดครับ
นะครับอาจจะ
คนฝันเยอะ
มันเก๋ถามลุงว่า
เพราะว่าเขาใส่แมสเกินครึ่งชั่วโมงไม่ได้
อ๋อเห็นไหมเขาว่าบาง
ใช่
มีอาจารย์ให้เลขศูนย์หลายท่านอยู่อ๋อโอเคจ้ะ
มีโอกาสผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งตรงกลางนะไม่ใช่ผ่าครึ่ง
จ้ะก็ มีอะไรนะเพราะว่าเราก็กำลังมองเป้าไปที่กระดาษสองแผ่นอยู่
อ่ะทีนี้
ลุงป๋องก็ถามว่า88มีโอกาสผ่าครึ่งแล้วบิดเป็น33ได้ไหม ได้
มันไม่ใช่แตงโมนะ
ก็เลข step นี้เป็น33ได้จ้ะ88คือ33ถ้าซื้อ 33 88
2 2 3นั่นมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วตุ๊กแก
4
สี่นี่ไง
4
5
5
อืม
6
6
6
7
7
8 9 10
10
11
11
หยุด
12 เกิน
12 3
13
14
14
14
หือ
14
โอ้โหตุ๊กแก
กูบ่เคยห้องปานนี้จัก
บ่เคยห้องหลายปานนี้
ร้อง 14 ครั้ง
ตุ๊กแกร้อง14ครั้ง
แต่ถ้ามันร้อง11อ่ะมันจะออก
แต่
เออ
70 <laughs> จำได้เลย
เออ
มันร้อง14ครั้ง
เออไม่เคยร้องนานขนาดนี้
ว่า 14นี่สถิติเขาเคยมีเลขหนึ่งหลักแสนออกครั้งหนึ่งอยู่นะ
อื
แล้วก็ 30แล้วก็นี่จะให้ดูเดี๋ยว
ม ใช่
โอ้ทำไม
แกออก
ตุ๊กแกไม่เคยร้องนานขนาดนี้นะ
14 อ่ะ
สังเกตดูนะ
อืม
03เขาจะออกสองครั้ง หนึ่งหลักแสนแล้วก็ดูนี่อะไร714
714มีอยู่
อืม
อ๋อ
714
ประเด็นตุ๊กแกร้อนนะครับ14ครั้งเมื่อกี้นะครับผม
นี่นะครับตัวนี้ก็มีหวังอยู่นะเพราะอยู่ในเซตกลุ่มเลขเขาอยู่
นะ ใช่ครับ
1 3 4 7 6นี่อยู่กลุ่มเขาอะจะอยู่นี้ชุดนี้เขาจะออกวนอยู่แถวนี้
นี่ไง ใช่ครับ แหมผมว่ามองเห็นกรอบแล้วล่ะ
มันได้ไหมนี่
เห็นเนาะ
ถ้าเกิดมันย้อนเอา4173ปั๊บตัวนี้ออก03ปั๊บก็ต่อไปตรงนี้ได้ไหมนี่ได้เห็นไหม
อืม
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 714ได้ไหมได้417ได้ไหมได้อยู่ตรงนี้
นอ
มันเลขง่ายๆถ้าออกถ้าศูนย์ไม่มาปราบเซียนนะศูนย์มาเข้าประกบก็เป็น
อืม
ถ้าศูนย์เข้ามาประกบก็มันไม่ยากเห็นไหมนี่
ครับแยกแยะนะครับตุ๊กแกร้องเมื่อกี้
7 714
ถ้าศูนย์เข้ามาประกบก็ไม่มีอะไรนี่ก็
อืม
740 704ได้นะเห็นไหม มันเชื่อมโยงกันหมดนี่ คือเป็นเลขเซตเดียวกันหางเดียวกันเลย740
อืม
470ก็เลขพศเจ้ารัชกาลที่9องค์เก่า ที่คนฝันเห็นเยอะๆอายุ 89 มันก็แค่นี้แล้วเนาะโอเคเนาะ
เอาละครับผม อืม